สวัสดีครับ FC และก็ ทุกท่านที่เข้ามา ดูคลิป ในช่องไร่สวนผสมพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ปฐมพร Channel นะครับวันนี้ผมมีความรู้ มาแชร์ให้กับ FC และทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ คือการ ต่อระบบ การใส่ปุ๋ย ไปกับ สายน้ำหยดนะครับ แบบ ง่ายๆแล้วก็ประหยัดงบประมาณนะครับ ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากมายนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มีถังนะครับ ถังตัวนี้ผมใช้ถัง PVC ขนาด200 ลิตรนะครับ เพื่อจะ ใส่น้ำแล้วก็ปุ๋ยผสมตรงนี้ ต่อมาก็คือ3 ทาง 2 นิ้วนะครับ ลด1/2นะครับ ต่อเข้าทาง ที่มอเตอร์ ดูด น้ำมาจากลำคลองนะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าด้าน มอเตอร์ดูดนะครับเข้าลำคลองนะครับ ต่อมาก็คือวาล์ว ปิดเปิดบนวาล์วนะครับขนาด1/2แล้วก็3 ทาง ขนาด1/2ไอต่อบนวาล์วหนึ่งอีกตัว นะครับ วาล์วแรกนี้นะครับวาล์วที่ต่อจาก3 ทางแรกนี้ก็คือ สำหรับปิดเปิดน้ำ ปุ๋ยที่ผสมแล้วที่มาจากถังแล้วนะครับ เมื่อเราผสมแล้วเราก็จะเปิดน้ำเปิดวาล์วนี้จะให้มากน้อยเท่าไหร่เราก็เปิดเข้าไป ส่วนวาล์วตัวนี้ก็คือเป็น ไล่อากาศ ถ้ากรณีว่าในถังนั้นนะ ในถังนี้มันมีอากาศ เราก็ ไล่อากาศตรงนี้เปิดให้ อากาศออกตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมอเตอร์ถ้าอากาศเข้าไปใน มากๆนี้มอเตอร์ก็จะ run dry คือ run ฟรีเดินฟรีครับ เรามาดู ว่าเราต่อยังไงเข้าในถังนะครับ เป็น ข้อต่อ3 ทาง1/2นะครับ ก็ต่อขึ้นมาตรงนี้ใส่วาล์วอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีท่อดูด ท่อยางสายยางนะครับ ท่อนี้เพื่อที่จะ เอาดูดน้ำจากถังนะครับ น้ำจากถังกรณีว่า เราจะ ดูดน้ำให้ในถังแห้งนะครับ เราก็จะ ใช้ท่อนี้เลยครับ แต่ถ้ารันปกติเราก็จะใช้ท่อ ที่เราเจาะไว้นี่นะครับ แต่ว่า <coughs> ท่อตัวนี้ มันจะไม่แห้ง นะครับ เพราะมันจะสูงจาก ก้นถังอยู่เพื่อจะไม่ให้ตกตะกอน ตะการหรือว่าพวกกากปุ๋ยเนี่ยเข้าไปใน ไปอุดตันสายน้ำหยดนะครับ ด้านออก ของมอเตอร์นะครับก็ มี ข้องอนะครับ ข้อต่อแล้วก็ข้องอ ขนาด2 นิ้ว ต่อไปที่ ท่อเมนส่งไปในสายน้ำหยดนะครับ ส่วนวาล์วนี้นะครับ วาล์วนี้ก็สำหรับเปิด เติมน้ำในถัง นะครับ นี่ก็มีเท่านี้นะครับ นี่คือการ ต่อ ระบบ การใส่ปุ๋ย ไปกับสายน้ำหยดนะครับแบบง่ายๆและประหยัด ไม่ต้องไป เปลืองอุปกรณ์มากมายนะครับ ครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่จะ นำ ในระบบที่ผมต่อ เอาไปใช้งานก็สามารถที่จะเอาไว้ ไปใช้งานได้เลยนะครับ แบบง่ายๆและประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ ต่อด้วยตัวเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ครับหลังจากดูคลิปแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในช่อง ไร่สวนผสมพลังงานจากแสงอาทิตย์ ปฐมพรชาแนลนะครับ กด ไลค์ กดแชร์และ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ